อ่ะสนามสองครับตรงไห่กับทางด้าน หนึ่งหนึ่งนะตอนนี้ที่สองนาที อ่าครับตอนนี้ทีมไหนยังไม่ได้รับโปรแกรมการแข่งขันครับ ทีมไหนยังไม่ได้รับโปรแกรมการแข่งขันมารับด้วยครับ น้องโฟโต้ครับได้ยินเสียงนี้แล้วมารับโปรแกรมด้วยน้องไอติมครับ น้องไอติมครับได้ยินเสียงนี้แล้วมารับโปรแกรมด้วยหมูติดมันครับได้ยินเสียงนี้มารับโปรแกรมด้วยครับ ชบานะครับฝากโปรแกรมไว้แล้วนะครับที่พี่เชี่ยวนะฮะ ซาตีโปรแกรมอยู่ที่บูมนะครับกำแพงเพชรตรงไห่กับโปรแกรมไปแล้วนะฮะดูด้วย
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับเป็นอะไรกันครับ เกมครับพ่อตายครับเกม เกมครับพ่อตายครับ พรุ่งนี้ไปงานศพพ่อเกมนะครับ พ่อเกมมาโดนหมากัดนิ้วตีนะตายว่ะ แต่ว่ายังเป็นหนึ่งหนึ่งครับวันนี้ เพิ่งเริ่มครึ่งหลังมาได้ห้านาที หลังปั๊มนี่มีฟุกครับใช่หรือเปล่าครับพี่ฟุกกองหน้า เริ่มมาครับหมายเลขสามสิบสามแต่บอลลงสวยครับ บางอยู่ เปิดมาให้ฟุกจับบอลฟุก ยังได้อยู่ก็ ประกาศยาวขึ้นมาครับกองหน้าเก็บบอลไม่ได้พลิกแล้วโดนจิ้มครับ เอาละครับกรรมการเป่าอยู่เกมครับ เตะคืนให้ครับลูกนี้ เอาละครับตัดเข้ามาตรงกลางแล้วลากเข้ามาขึ้นกรรมการไม่ว่าอะไรครับบอลได้อยู่ที่ข้ามผ่าน
ยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สิบเจ็ดนาทีครับ ลูกนี้เปิดไปโอ้โหไม่ถึงครับสิบเจ็ดนาทีเกมดูเดือดกันไปครับคู่นี้ครับ การแข่งขันในศึกดิวิชั่นหกครับ ทางด้านวิเชียรสตีลแอนด์กอร์ในเสื้อสีส้ม ปะทะกับหลังปั๊ม FC ครับในเสื้อสีเหลือง สนามที่สองเตรียมพร้อมในการแข่งขันแล้วนะครับ ดิวิชั่น สี่นะฮะดิวิชั่นสี่ ตรงไห่ FC ครับกับกำแพงเพชร วี ไอ พี ครับ ทางด้านกำแพงเพชร วี ไอ พี ครับยินดีต้อนรับกลับสู่สนาม Thaitae อีกครั้ง ทีมนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณเมื่อห้าปีที่แล้วครับ สี่ถึงห้าปีที่แล้วครับเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งสนาม Thaitae ครับ และเป็นยอดทีมเดินสายครับต้องบอกว่า ประวัตินั้นยาวนานครับนักเตะแต่ละคนนี่ถือว่าเป็นยอดทีมแห่งฝั่งธนครับ ในยุคสมัยนั้นนะตอนนี้สภาพก็เลยลาไปก็กลับมาอยู่ดิวิชั่นสี่เลยครับ กลับมาทำทีมอีกครั้งโดยที่เลยครับก่อนหน้านี้คนทำทีมที่เป็นที่หนึ่งอ้าวดูมาหมายเลขเจ็ดสวยลูกนี้แล้วยิงโอ้โหยิงหน้าผิดหวังครับแม่ แต่ทางด้านกำแพงเพชรครับ แต่ยังคงมีนักเตะรุ่นเก่าๆอยู่ในทีมครับพี่เล็กนะครับพี่แสบนะฮะ
สี่ทุ่ม วาย อะไร
พี่น้อย หลายๆคนก็ยังคงเชียร์ทีมเจ้า
เอาตังค์มาปะ
เจ้าบ๊อบนี่ไม่เอาแล้วนะ
ฝากใครอ่ะ เจอใครอ่ะ โอ้โห
ในส่วนของเต้งไห่ครับปีที่แล้วก็เริ่มแรกอยู่ในศึกดิวิชั่นสามครับปีนี้ก็ลงมาเล่นในศึกดิวิชั่นสี่ ในเสื้อสีน้ำเงินส่วนกำแพงเพชรในเสื้อสีแดง กำแพงเพชรนะชุดจะได้สัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับสีหนึ่ง ถ้าทำเสร็จทันก็อาจจะได้ทั้งสองสีทั้งเย้าเยือนมาสั่งมาสองสีเลยนะครับ ส่วนตรงไห่นะครับถ้าจะไปทำชุดเองสัปดาห์หน้าต้องเรียบร้อยนะครับ deadline นะครับไม่มีชุดไม่ให้ลงสนามแต่ถ้าจะสั่งสั่งจากทางสนามให้รีบออกมาสั่งภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวการแข่งขันเราเริ่มเลยในสนามที่สองสนามที่หนึ่งครับคู่ต่อไปดิวิชั่นสองครับคู่ปรับตลอดกาลครับซาตีและชบาครับ ซัดกันมาอย่างยาวนาน ผ่านไปนะครับ อ่า เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวนะครับ โอเคครับสนามที่สองนะก็พร้อมแล้วทำการแข่งขันแล้วกำแพงเพชรกับตรงไห่ครับ เชิญนะเชิญ สาวตัวนี้ สี่ทีครับทางด้านหลังปั๊มครับ
ไอ้เหี้ย
ครับ ผ่านไปสิบนาที เหลือสิบนาทีครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ เหลือเพียงหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ครับบอลไปถึงที่สามประตูนะ สนามสองครับถ้าพร้อมแล้วกรรมการเรียกเริ่มเล่นได้เลยครับ เป็นการแข่งขันในศึกดิวิชั่นสี่เสื้อสีแดงครับเป็นในส่วนของด้านกำแพงเพชร วี ไอ พี ครับเสื้อแดง ส่วนเสื้อ น้ำเงินครับตรงไห่ เอฟ ซี ครับ ศึกดิวิชั่นสี่ครับ ในส่วนของตรงไห่รบกวนวันนี้ชำระค่าประกันทีมด้วยครับนะฮะ อ่าแล้วตอนนี้ครับก็เป็นลูกเตะมุมครับเหลือแปดนาทีเท่านั้นครับ คู่ต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะชบาและซาติครับแข่งขันต่อเนื่องนะอีกแปดนาที ไหลเข้ามาครับแหมวิเชียรสตีลแอนซอนดักไว้ได้ลูกนี้จิ้มไว้ครับมาที่ฟุกครับ จะสวนแล้วครับฟุกแม่ไปดึงจังหวะครับจังหวะนี้ไหลมาทางขวามาที่หมายเลขเจ็ดครับ แล้วลองยิงแล้วโอ้โห ไม่ถึงครับแต่ก็ทำประตูต้องหงายเงิบกันไปเลยเหมือนกัน ภาษาแต่ต้องบอกว่าภาษาเจ้าเกมเรียกว่าเข้าเบ้าครับ อ่าคือมา
คืออะไร ทำไงมันหายฝืดปะ
ทำไงหาย
ตรงนี้มันฝืดอะซ้ายขวาแล้วเวลาถ่ายมันแบบ
มึงผูกแน่นไหมเปล่า
ไม่ได้ผูกนะ
มึงหมุนแน่นไหมเปล่า
กูโหมึงดูกูคายดิ
มึงต้องน้ำมันมาหยอดตรงส่วนไอ้ ข้างบนอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยนขากล้องไม่ไม่ไอ้ตัวฝืดนะมันจะตัวนี้ไงเฮ้ย
อันนี้ตัวโยกขึ้นยกลง นี่ตัวหมุนอยู่ตรงนี้
มันอยู่ข้างในเนี่ยเสาเนี่ย ข้างในเสา
มึงหยอดใช่ไหม
จอดในเสานะ
มึงหยอดตรงนี้ก็ได้มั้งที่ที่มันเป็นรูเนี่ย
หงายอ่ะเออเออแต่ขากล้องมันก็ดีขากล้องมัน ไม่ก็เปลี่ยนขากล้องก็ได้
สนามสองขอบอลหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้ากูมาเอามาให้ก็ได้กูมีสี่ห้าตัว
บอลหนามหนึ่งออกครับออกไปไหนครับ
เออบอกพี่ลุงดิ
ใช้ไปก่อน
แม่งเปิดดิอ่ะ
เวลาตกอ่ะกูจะสมัครแค่กระตกกับ
หนึ่งหนึ่งครับเหลือหกนาทีครับ
พาแฟนมาปะเนี่ย
หาเฮียเลย
ดูเซียเซียนก็จะ
เออเปิด
ทำนะ
ได้เป็นลูกตั้งเตะมาจากประตู
ทำแล้วจบเลยสัตว์
เปิดยาว
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหวานกับแฟนเลยนะมึงไง
โอเคครับสนามที่สองเริ่มเล่น
อะไรนะ
เบื่อแล้วเหรอเบื่อเมียเหรอ
ได้เลยฮะมีเจ็ดคนขึ้นไปเล่นได้ครับบังคับเล่นเชิญ
ไม่เบื่ออะไรก็ปกติอยู่แล้ว
เบื่อแล้วเหรอปกตินะกำลังดีนะ
ไม่เบื่อ ปกติ
ดีแล้วไอ้เฮียไม่ต้องเบื่อแล้ว
อ่าเริ่มเลยครับเดี๋ยวคนที่เก้ามาแล้วค่อยลงสนามนะครับมีเจ็ดขึ้นไปเล่นได้ครับสนามที่สอง
เราเงียบเลยอ่ะ
กายไม่มาเหรอวะ
เริ่มเล่นครับ
ฮะ
อ่าคนที่เก้ามาถึงนะครับ
กาย
ไป
เชิญนะครับทำการแข่งขันเลยฮะ
ถ่ายกล้องมันนะถ่ายแล้วมันนะ
มึงลองมาเล่นมึงลองมาถ่ายแป๊บนึงดิ
จ่ายมาทางขวาครับมาที่
เบื่อยัง
ทางด้านหลังปั๊มเป็นหนีเสือครับหนีเสือโทษมาแล้วเปิดเข้ามาโลกนี้ยิงก็ยังข้ามคานไปอยู่ครับแม่
ไม่ มึงลองมาถ่ายมึงจะรู้ว่ามันฝืดมันขยับยาก ลองดูเลย
ไม่ไม่เคยอยู่
หกนาที
อะไร
มันคือแบบเนี้ยมันเลยไม่แบบเวลาถ่ายมันเลยไม่ลื่นไง
ไม่ไม่ไม่ smooth ใช่ป่ะ
หาสนามที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นครับทางด้านกำแพงเพชรวี
เออแบบกึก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 มันจะไปกึกกึกกึกไอ้เหี้ยมันเลย
ไอพีและก็ตรงไห่ครับเชิญ
ขากล้องมันก็มีดีนะร้อยกว่าบาท
มัน มันออกมาไม่ดีอะ เอามาเปลี่ยนเลย
หาลูกหนีเปิดยาวครับ ดักไว้
น้ำมันเครื่องมันก็หยอดไม่ถึงต้องแกะออกมา
เก็บบอลมาได้ครับ
ฮะ
มันต้องแกะออกมา
จังหวะนี้ที่วิเชียรสตีลก่อน
ถ้าถ้าจะหยอดต้องแกะแกะออกมา
จ่ายออกมา
แกมาหยอดเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวพอวันนี้เสร็จมึงก็ให้พี่ลุงแกะก็ได้ให้พี่ปั่นแกะก็ได้มันมีตัวน็อตอยู่
โอ้ แล้วเกือบล่วงลงไปกรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ครับแหมกระแทกจังหวะนี้ล่วงไปครับ
เหมือนว่ามันโดนลมโดนฝนบ่อยไง
ถ้าโดนเป็นแล้วข้างในมันเปิดแล้ว
ฝนไงก็โดนแล้วแหละเพราะเขาปลูกตายเขาไม่ได้เอาออก
เอาฮุกใต้เหรอ
คือปลูกตายเอาแค่กล้องออกเดียว
อ๋อก็
ก็เหลือเหลือเหลือแต่ขาไว้
ไม่เรียบร้อย
อ่า
นี่ไม่บวชเหรอ อ๋อได้บวชนะผมไม่เดี๋ยว
อ่า อาคมเลยฟินิกรู้จักฟินิกก็
ตรงตรงฟินิกนะ
ฟินิก
ตรงลิเวอร์พูลนะ
ฟินิกที่ฆ่าเลตตี้
ฮะ
ฟินิกที่ฆ่าเลตตี้อ่ะ
เรื่องที่อะไรรู้จักฟินิก
อ่าเดอะฟาสไง
อ๋อไม่ดูเลย
ขึ้นมา
ภาคสี่นะ
ออกทางขวา
โว้ยเก่าไม่ดูหรอกดูแต่ภาค
มงออก
ภาคโตเกียวภาคล่าสุดอ่ะ
ลูกนี้ ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะเข้าสู่การแข่งขัน
โอ้อะไรที่แข็ง
Thaitae Super League Division สี่นะครับกำแพงเพชร วี ไอ พีครับมาในเสื้อสีแดงนะส่วนด้านตรงไห่มาในเสื้อสีน้ำเงินนะครับทั้งสองทีมได้ชุดยังไม่พร้อมนะสัปดาห์หน้าต้องพร้อมทั้งสองทีมแล้วนะครับ
หญิงก็สบายเดียว
ให้กูมองใครกูต้องนั่งมองกล้องไง
ใช่ปะ พักครึ่งไง
ภาคเครื่องกูว่า
หาอะไรกิน
ไอ้นี่นะ
เก็บบอลให้หน่อยฮะ
แต่ก็ดีอ่ะยืนข้างบนนั้นก็ลมเย็น
เย็นเดี๋ยวลองมาอยู่ปะล่ะ
แล้วเดี๋ยวก็เบื่อหรอก
โอ้โหแต่หนีมาได้ครับแต่หนีมาได้ครับ
โอ้โหหายเหี้ยแม่ตั้งแต่มีเงินรางวัลเนี่ย
นะ
มีเงินรางวัลด้วยแม่งยิ่งเปิดเลยสัส
ไม่มีอะไรหรอกบอลก็เดิมๆนะทีมเดิมแหมมันก็เล่นเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนตอนที่ไม่มีเงินรางวัลนะ
ว่าแต่นะแม่งโปรเจ็บนะเว้ย แบบเจ็บแล้วแม่งไม่คุ้มอ่ะ
<laughs> ทำงานนะ
ทำงานได้แล้วเตะไม่ได้ลำบากไอ้เหี้ย เออมันก็ถ่ายใช้ได้นะ
โอ้เรียบร้อย แล้วก็เจ็บเลย
เจ็บแบบเนี้ย เอาละ
เออ บอกมึงฝากฝากบอกพี่ลุงด้วย
บอกเลยเมื่อกี้เขาบอกให้เปลี่ยนแล้ว บอกให้ไม่มากเลยเกี่ยวแม่งก่อนเกี่ยววะ
ไม่มึงก็บอกเขาเดี๋ยวมึงมาให้แมตช์หน้า
แล้วก็ทั้งวันที่สี่นู่นไอ้เหี้ย
อ่าก็ก็บอกเขาไว้ก่อนก็เตรียมมาด้วยแล้วกัน
Everybody put your hands in the air. โอ้เจ็บเลยครับเจ็บเลยฮะดูเพื่อนนิดนึงนะครับผม
อ่า
โอ้โหแล้วมีเสียเปลี่ยนกอนะครับกลับมาพลิกขึ้นนำสองหนึ่งครับแม่
เชี่ยวดี เชี่ยว
โอ้ท้ายเกมมันนี่โดนนำไปก่อนตีเสมอกลับมานำครับแม่หลังปั๊มนี่บุกจะขึ้นไปจบไม่ลงครับ
เชี่ยว ไม่สนใจเลยอ่ะ
แล้วยิงสวยครับแม่ตรงนี้เข้าคานไปครับหมายเลขสามสิบสามครับ ทีนี้ไหลมาครับ อีกเชียนเจเปิดขึ้นมาครับ โอ้โหแล้วจะปาดจังหวะเดียวแล้วหลุดมาเลยฮะ แล้วยิงไม่เข้าครับแม่ผ่านทางปากประตูไปครับแม่ เปิดมาลูกนี้ ไปขวา ลูกนี้เปิดออกทางซ้ายโอ้ย้อนหลังไปครับแม่ อ่าลูกนี้ แหวกมาแหมไม่ผ่านครับ โอ้โหตีเสมอสวยครับสองประตูต่อสองครับลูกนี้เจ้าฟุกครับ แม่ เล่นไม่ดีทั้งเกมครับมาดีเอาท้ายเกมมาเจ้าฟุกครับ หนุ่มไม่ยิงเล่นทางสวนตัวประตูเข้าไปตีเสมอสองสองครับแม่สูสีกันเลยทีเดียวครับคู่นี้ เปิดมาลูกนี้ ออกหลังมาครับโอ้โหสองสองครับสนามที่สองจะเป็นศูนย์ครับเป็นบอลกำแพงเพชรบีพีครับกำแพงเพชรบีพีใช้ตัวบัง แล้วเสียฟาวล์ครับแม่ ขึ้นเข้ามาเป็นบอลทางด้านหลังปั๊มแล้วหวนยาวปุ๊บ ไม่ผ่านนะ ออกทางซ้ายยังได้อยู่ครับเนี่ยทางด้านหลังปั๊มจ่ายมาที่ปุ๊บช่วงแล้วตอนนี้แล้วยิงโอ้โหสไลด์บล็อกสวยครับ สไลด์บล็อกสวยครับแม่แล้วยังไงปุ๊บยังไถมาอยู่สองหน้าเจ็ดแล้วยิงเอ้าโอ้โหไม่เข้าครับ ทันบอลครับลูกนี้แล้วเป็นลูกเตะมุมประตูปัดสวยครับ หนีมาเต้หนีมาครับเต้เต้เต้ส่งมาโอ้โหกองหน้าเจ็ดงัดกันไม่ได้หลังปั๊มหนุนมาที่หมายเลขเจ็ดแล้วเคลียร์ทิ้งแม่งเลยครับสวัสดี แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับแม่เสมอกันไปสองประตูต่อสองไปสองทีมครับตั้งแถวกลางสนามนิดนึงครับจับไม้จับมือกันหน่อยนะ โอ้โห ตั้งแถวกลางสนามนิดนึงฮะ อยู่ต่อไปลงสนามครับจะได้ซาตีและชบาครับเรียนเชิญครับ เปลี่ยนชุดลงมาเลยชบาสัปดาห์หน้าได้ชุดแน่นอนนะซาตีสัปดาห์หน้าขอให้เรื่องชุดนั้นพร้อมด้วย นะครับ